สวัสดีค่ะเด็กๆ เจอกันอีกแล้วนะคะ ในหน่วยชุมชนน่าอยู่วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการร่วมกิจกรรมในชุมชนก่อนอื่น นะคะ ก่อนที่เราจะเข้าบทเรียนคุณครูมีนิทานมาฝากเด็กๆด้วยไหนใครพร้อมที่จะฟังนิทานแล้วยกมือขึ้นค่ะ เด็กๆมาดูนิทานเรื่องชุมชนแห่งการแบ่งปันนะคะ ตั้งใจดูตั้งใจฟังนะคะ พร้อมหรือยังคะพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆได้ดูนิทานแล้วตั้งใจดูจนจบไหมคะนิทานเรื่องชุมชนแห่งการแบ่งปันเป็นยังไงคะคนในชุมชน ใช่แล้วเขามีน้ำใจแบ่งปันกันนะคะ ต่อไปครูพี่เอิงจะพาเด็กๆมาดูกิจกรรมที่เราทำร่วมกันในชุมชนมีอะไรบ้างนะคะเด็กๆพร้อมไหมพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะกิจกรรมทำบุญตักบาตร สำหรับคนไทยที่นับถือศาสนาพุทธนะคะทุกวันพระหรือทุกวันสำคัญทางศาสนา ก็จะไปรวมตัวกันที่วัดนะคะเพื่อทำบุญตักบาตรนะคะ ต่อไปประเทศไทยยังมีอีกหนึ่งศาสนานะคะ ก็คือ คนไทยที่นับถือศาสนาอิสลามเราจะเรียกว่ามุสลิมนะคะเขาก็จะไปทำบุญด้วยนะคะทำที่มัสยิดนะคะ โอเคมาดูกิจกรรมต่อไปนะคะเด็กๆว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างที่เราทำร่วมกับชุมชนได้อีกนะคะไปดูกันเลยค่ะ พร้อมไหมคะพร้อมแล้วดูสไลด์นี้ได้เลยค่ะกิจกรรมวันศาสตร์เดือน10นะคะกิจกรรมวันศาสตร์เดือน10เนี่ยทางจะมีเฉพาะทางภาคใต้นะคะจะทำบุญสองครั้งในเดือน10ก็คือครั้งที่1ก็คือเรียกว่ารับตายายนะคะครั้งที่2เขาก็จะเรียกว่าส่งตายายก็จะมีขนมนะคะขนมต้มขนมลาขนมเจาะหูนะคะ ไปทำบุญกันที่วัดนี่ก็คือทำกิจกรรมร่วมกันในชุมชนได้อีกหนึ่งนะคะ แล้วก็กิจกรรมลายอของศาสนาอิสลามนะคะ ต่อไปค่ะเด็กๆ กิจกรรมวันสงกรานต์นะคะแต่2ปีแล้วใช่ไหมคะที่เราไม่ได้ทำกิจกรรมนี้กันเพราะว่าช่วงนี้เราต้องเว้นระยะห่างนะคะหยุดไป2ปีแล้วเพราะว่ามีโรคระบาดโรคอะไรคะเด็กๆไหนตอบให้ครูพี่เอิงฟังหน่อยเร็ว เก่งมากค่ะ โควิด -19 แล้วป้องกันยังไงคะป้องกันโรคนี้ยังไงเอ่ยไม่ให้เราติด ถึงแม้เราจะฉีดวัคซีนแล้วถึงคุณพ่อคุณแม่จะได้รับวัคซีนคนละ2เข็มแล้วแต่ไปไหนเราก็ยังต้องสวมอะไรอยู่คะเด็กๆตอบดังๆเลยสวมอะไรคะ ใช่แล้วค่ะเก่งมากสวมแมสและอย่าลืมต้องอะไรบ่อยๆด้วยคะ ล้างมือบ่อยๆนะคะเพื่อป้องกันโรคโควิด -19 ต่อไปกิจกรรมอะไรอีกคะเด็กๆที่เราทำร่วมกับชุมชนได้ อ่านพร้อมกันค่ะ กิจกรรมวันลอยกระทงนะคะ ถ้าโรงเรียนเปิดเทอมเราน่าจะมีโอกาสได้ทำกระทงกันนะคะ กระทงที่ทำจากใบตองนะคะ การลอยกระทงเนี่ย ทั่วประเทศเลยจะทำพร้อมกันนะคะ กิจกรรมวันลอยกระทงเนี่ยจะไปลอยกระทงกันที่แม่น้ำลำคลองนะคะ ให้ถึงกิจกรรมนี้จริงๆ เดี๋ยวคุณครูจะสอนให้เด็กๆทำกระทง ไหนใครอยากทำกระทงบ้างคะ โอ้โห เยอะแยะเลยนะคะ เดี๋ยวโรงเรียนใกล้จะเปิดแล้ว เปิดเทอมเมื่อไหร่ ถึงวันใกล้ถึงวันลอยกระทงคุณครูจะให้เด็กๆทำกระทงกันดีไหมคะ โอเค เก่งมากค่ะ แล้วเด็กๆอย่าลืมทำการบ้านนะคะ วันนี้การบ้านวิชา คณิตศาสตร์นะคะ เด็กๆนะคะ วิชาคณิตศาสตร์ที่มีแต่ตัวเลขเยอะแยะเลย เด็กๆลองเปิดดูซิว่าถึงทำถึงหน้าไหนแล้วนะคะ ว่าตรงกับคุณครูพี่เอิงหรือเปล่านะคะทำเสร็จแล้วอย่าลืมทำอะไรมาด้วย ถ่ายรูปคู่กับแบบฝึกของเด็กๆ หรือเขียนชื่อมานะคะ คุณครูจะได้รู้ว่าอ๋อเด็กคนนี้ส่งแล้วนะคะ เด็กๆอ่ะบ๊ายบายค่ะ เจอกันอีกพรุ่งนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ